สบายดีพี่น้อง นี่เจ้ากินซ่ายกับบเดะๆกันล่ะ
เอาลองกล้องใหม่เด้อพี่น้องสบายดี
ได้กล้องใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่ทรงผมใหม่พี่น้อง
อืม
โทรศัพท์ใหม่
หาเงินให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ
อืม
กินข้าวกับลาบชิ้น อีแม่ก็น้องทิ้งเรากินแล้ว เรากินก่อน ห่อนโต๊ะนี่ก่อน
ก็เธอเราซื้อเอารุ่นดีเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม มันถ่ายคลิปเหรอ ยังสอง ยังร้อยแปดสิบ หมื่นหก ยังร้อยแปดสิบบาทหมื่นหก หนึ่งหมื่นห้าพัน แปดร้อยสาบาท ตั้งกล้องก็สิบ่เสียหายดอกอันเรียกเขาหับเมาเอง ตั้งไว้มุมในแจบนใดบนหนึ่ง มันก็สิบ่เสียเวลาปานนั้นดอก ก็ต้องมาตัดต่อมาเลี้ยง บัดยามว่าง ยามมานั่งเล่นอยู่เฮือน รู้แล้วขยันถ่ายคลิปสอนเมีย แรงที่ออมบักหอยให้กิน
อืม
กินบ่
อยากอยู่
ลืมปิ้งปลา ปิ้งกับลืมเลย
กินข้าวแม่
เออ
น้ำต้มมาให้หน่อยครับ
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้นแม่เด้พี่น้องเด้ออีแม่เราก็เฮ็ดคลิปเราเราก็กินของเรา
โอ้อิ่มแล้ว
กินบ่ ไก่ทำนี่เขาขายตัวสามสิบ ซื้อบ่ สิบตัว แม่
สามแสนเนาะ
ตัวสามสิบ
ตัวสามสิบก็ไปเบิ่งซะก่อนมีแต่ว่า เขาบ่เห็น
เพิ่นว่า
เออ มันพอซื้อบ่
จะกระจอยหรือจะกระดูกบ้าง
สมควรบ่สามสิบพัน ก็มันสั่งการมันก็พอซื้อสามสิบ
นี่นะ นี่นะสับไก่เฮานี่นะแม่นี่
อันนั้นไก่เฮาได้น่ะดำๆ
อืมไก่เฮามันก็ไก่เฮาไก่เฮา
อืม
สำนี้
อืม
คันสำนี่เออพอซื้อสามสิบคันว่าสำนี่ได้ไปเบิ่งก่อน ซื้อรุ่นนี้ก็มี
ชิวชิวชิว
เออ
อืม นี่นะเขาอยากต้มตัวนี้นะนะ
เจ้านี่ ลูกตีกับแม่บ่ต้มบ่ต้มบ่ได้บ่ได้
บ่ต้มแล้วสิยังย่อยอยู่
เออได้ลง
นั่นก็ยากเลยคือบอกในนั้นนะเจ้าบริเมียน
นิดหน่อย นิดหน่อยสิไหลลง
คนต้มมันโลด
โต สิบโลสามแสน
อืมมันหมักมักที่ได้เลยไก่เด้อ
อืมหวาน อืม
อืม
เจ้าตัวหนักไก่ตัวหนักตีกับแม่ตัวเอง
มันจะขึ้นอีกเหรอ
ตี ตีกันจนหน้าหมุนเบิด
ขึ้นอีกแล้ว เนี่ยก็จับเนี่ย
ลูกพ่อพี่ ให้มา
เชื่อแต่อยู่หมอได้เฮยจังหน่อยนะ จังหน่อยปูดลงหา
ไม่หรอก ต้องตีกับแม่ตัวเองเท่านี้ เออไก่บ้านี่วะเออ กินซะ
อืมคงลูกแหนอยู่ มันเที่ยวมากินอยู่ได้
ไก่จะกินขี้สอขี้สีจ้ะ เสือโลก
จะไข่มาจาก มื้อนี้คนคือหายจะพากาหินเลย อืม มันหินมันขึ้นตาข่อยเลย น้ำต้มนะเป็นบ่มีหยังเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ผักหอมเส้นหนึ่งก็บ่มีเนาะ
อืม
โอ้อะไร ข่อยอยากเปิดห้านลาบเลยเนาะ ก็สิใส่มันจุกๆเบิ่ง ข่อยเหลือใจข่อยซื้อเขากินเขาบ่ใส่หอมให้ข่อย
หอมแพง แจ๊บหอม ตัวนี้แสนไป
แล้วก็ขายตาม ของแพงอะไรเหรอ ยามถือก็ขายถูกลง ยามแพงก็ขายแพงขึ้นแหละ น้ำต้มก็เฮ็ดให้มันแซ่บๆใส่เนื้อใส่หลายๆขึ้น คิดเอาเงินทงละซาว อ่ะจ้ะ
ทิ้งเลยลูก ทิ้ง ยัง ตัวตากผ้าบ่ ปั้นหมดแล้ว เลยนะ ฮะ ปั้นหมดแล้ว
งั้นกดเอาช่องใส่ก่อน ลองเอาไปเล่น เอายูทูบเขาให้ก่อน
อืม
เอาเขาจะส่งข่อยกับของเจ้าแล้วก็ยาอีก
อืมตัวมันเสื่อมโยงกับแบบอีเมลกันนะแค่เส้นเดียวนะ
ข่าวสู้ข่าวแห้งอาบน้ำทาแป้งนอนเซย
โอ้ ถ้าหอดแป้งมาเจ้าน่ะ
เอออาบน้ำซื้อโต๊ะแห้งแล้วทาแป้งให้เพิ่นแล้ว
มาถ้าหอดแป้ง
มันจะบ่มีมัดมีเอฟมีหยังเลย
อืม พวกเขาตัดผมละโหล่เลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม ลืมย่องเฮ้ยเอ้ย
อืม
มาตกโหล่อหลีบาทเนี่ย โหล่เลย ใครแน่บาทนี่บ่อายุอาญะเนาะ
เอาหมูเช้าแห้ง
ไปได้คือพี่ซังเนี่ย ห้างนกกับปานเนาะ
เพิ่นเรียบร้อย
โอ้ยโหดแหละ
น้ำให้เสร็จโต๊ะแห้งทาแป้งให้เพิ่นได้ หอมหุยหุย
อืมอืม
หุยหุย
เผ็ด
นอนเขาก็นอน
เผ็ดบาทเนาะเฮ้ย มันของมันแพง
นอน เรียบร้อยหอม
หอมบ่หุย
อืม
คันว่าเหม็นคือว่าโผล่ๆเนาะ
อืม
คันว่าหอมบ่หุย
อืมหอมเลยคุณ
<laughs> คันว่าเหม็นนะโผล่
เลี้ยงมันก็คือเอาใจใส่ มันกินอิ่มอาบน้ำให้มัน โตทาแป้งให้มัน หอมหอมขาว
เอา ไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาเป็นกำลังใจเขามารับชมติดตามให้